สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการเม้าท์ข่าวดังอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่กับแพรมค่ะ
แล้วก็ฝงฝงค่ะ
ใช่ค่ะ อยู่กับเราสองคนนะคะไม่พลาดที่จะมีเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงมาอัปเดตนะคะฝงฝง
ใช่ แต่ว่าก่อนจะไปอัปเดตหรือไปเมาส์อะไรกันเรามาที่โปรโมชั่นพิเศษดีกว่าวันนี้เรามีโปรโมชั่นจากมิสคลินิกค่ะ
ค่ะ
เป็นคลินิกเสริมความงามทั้งภายนอกและภายในเลยเออแต่จะเป็นโปรโมชั่นพิเศษอะไรแบบไหนยังไงก็รอติดตามท้ายคลิปกันนะคะ วันนี้เราไปประเด็นก่อนเลยดีกว่าแบม
ใช่ค่ะมาที่ประเด็นแรกนะคะเป็นประเด็นของหนุ่มลีณัฐฐานะคะฝ่าด่านมรสุมเครียดหนักจนถึงขั้นน้ำหนักลดอ่า
ว้า
เจ้าตัวบอกว่าถือเป็นเรื่องที่หนักในชีวิตเหมือนกัน
เออ
อืม
ก็น้ำหนักลงอะเนาะอืม
ใช่ มาจากกรณีที่หนุ่มลีนะคะถูกโยงเป็นพระเอกอักษรย่อในกระแสบนโลกออนไลน์
อืม
แฮชแท็กไดอารี่เมียดารา
อ๋อมันมีช่วงหนึ่งที่แบบดังมากข่าวนี้ใช่คุณลีถูกโยงตอนนั้นเราก็อ่านข่าวอยู่
อ่า ใช่ ถูกต้องแฮชแท็กนี้นะคะขึ้นอันดับหนึ่งทวิตเตอร์ของประเทศไทยเนื่องจากมีสาวคนนึงเนี่ยอ้างว่าเป็นเมียของพระเอกดัง
เออ อืม
อ่าออกมาแฉเรื่องราวสุดฉาวของฝ่ายชายนะคะ งานนี้เนี่ยนักข่าวเจอหนุ่มลีค่ะ ก็เลยถือโอกาสถามถึงความรู้สึกหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยตกเป็นข่าวฉาวนี้อ่ะไปฟังหนุ่มลีกันเลยค่ะ
อืม
ก็จริงๆผมว่าหลายคนอาจจะเคยเจอปัญหาทุกอย่างผมผมว่ามันเครียดมากนะมันเครียดมากแบบเออสามารถน้ำหนักลงได้หรือว่าสามารถนอนไม่หลับหรือสามารถเอ่อมีผลกับงานที่เราทำอยู่อ่าไม่มีสมาธิไม่มีการโฟกัสครับ
แสดงว่า
มันก็คืออาการของเราใช่ไหม
ณตอนนั้นคือเป็นตัวอากาศ
ไอ้ที่พูดก็คือตัวเองฮะ
อ้าวเหรอ
<laughs> ฮะ
แล้วแล้วณตอนนั้นมันมันมันจะต้องมองยังไงกับสถานการณ์ตอนนั้นสำหรับตัวลีเอง
ครับ คือผมว่าจริงๆแล้วถ้าเราถอยกลับมาสักหนึ่งก้าวแล้วเรามองเข้ามาเราจะรู้สึกว่าปัญหามันแก้ได้ง่ายหรือว่าเราเลือกโฟกัสในจุดที่มันถูกต้องเราเลือกโฟกัสในจุดที่คนที่เขารักเราอ่ะมันมีครอบครัวมันมีเพื่อนร่วมงานมีอย่างน้อยเอาแฟนคลับหรือหลายคนที่เชื่อใจเราแล้วก็มั่นยังมั่นใจในตัวเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้เองกังวลใจไหมคะกับบางคนที่เขาแบบอ่าอาจจะแค่เสพข่าวตามข่าวไปอย่างเงี้ยแล้วเขาก็คิดกับเราไปอีกมุมนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็คิดตามในสิ่งที่มันเกิดขึ้น
คือในในโลกนี้นะฮะมันมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เยอะมากกับการที่เรารู้เรื่องแค่ด้านเดียวแล้วเราก็ฟังแค่ด้านเดียวซึ่งมันมันไม่แปลกผมว่าคนเราทุกคนเอ่อหนึ่งล้านคนมันก็ไม่เหมือนกันทั้งหนึ่งล้านคนผมว่าแล้วแต่คนคิด
อืม
แต่แค่เรามั่นใจในสิ่งที่เราทำแล้วเราก็ว่าเราทำในทุกอย่างให้มันดีที่สุดในทุกวันอยู่แล้วฮะ
หนึ่งอ่ะก็ถือว่ากว่าจะผ่านมาได้ก็
อืม
หนักเหมือนกันนะสำหรับหนุ่มลีใช่ก็
ก็น่าจะเครียดหนักอื ม
ยังดีที่มีครอบครัวมีแฟนคลับคอยให้กำลังใจเนาะ
อ่า
อ่ะค่ะ
มากันที่ข่าวต่อไปเลยค่ะแบมแบมเป็นนางงามอีกหนึ่งคนที่เจอบูลลี่หนักมากเออนั่นก็คือฟ้าใสปวีณสุดาดูอินเจ้าของตำแหน่ง
อ่ะ
Miss Universe Thailand สองพัน สิบเก้า ที่เจ้าตัวบอกว่าทุกวันนี้ยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์บูลลี่เรื่องนางงามอยู่เลย
อ่า
เออ คือแบบเรื่องมันจบนานแล้วนะ
ค่ะ
คนก็ยังเข้ามาบอม
อืม
มาบูลลี่อยู่เออ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าโดนมาหนักมากๆ จนเกือบเป็นโรคซึมเศร้าโชคดีที่มีเพื่อนสนิทมาเตือนทำให้ดึงสติกลับคืนมาได้ อ่ะเดี๋ยวคุณฟ้าใสจะว่าอะไรยังไงเดี๋ยวไปฟังกันได้เลยค่ะ
โหโดนเยอะมากเลยอะพี่หลายปีนะที่หนูเป็นนางงามอะ
โดนจนโดนจนจดไม่ทันนะ
โดนเยอะมาก
วันนี้ก็ยังมีคนมาเม้นอีกเหรอฟ้าใส
มีความที่เหมือนแบบใครที่ฟังฟังความข้างเดียว หรือว่าใครที่เชื่อในข่าวเท็จอะค่ะ แล้วก็แบบโดยที่ไม่เคยเจอเรามาก่อน แล้วก็เชื่อก็เข้าใจค่ะ เขาเชื่อในสิ่งที่เพื่อนของเขา หรือสิ่งที่คนที่เขารู้จักพูด โดยที่ไม่ไม่เปิดใจมาดูว่าแล้วเราเป็นแบบนั้นจริงไหมมันก็มันก็มีอยู่แล้ว มันก็มีเจออยู่แล้ว แต่ว่าเหมือนรู้สึกว่าเวลาผ่านไป เวลาที่มีผู้ใหญ่ให้โอกาสหนูได้มีการรับงานมากขึ้น เรื่องบูลลี่หรือว่าเรื่องที่เขาเข้าใจผิด fake news ต่างๆอ่ะมันก็เริ่มลดลง เพราะว่าเขาก็เห็นว่าเออฟ้าใสไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนี่นาอะไรแบบ
มันยังบั่นทอนกับชีวิตเรามะจากกระแสบู
อย่างอย่าง
มันมีมันมีช่วงช่วงแรก
ลลี่ในกลุ่มเล็กๆอย่างเงี้ย
ๆ ที่มันเจอหนักๆอะค่ะ มันมันโดนอยู่แล้ว มันมันเจอเยอะอยู่แล้ว แล้วมันก็มีค่อนข้างที่ทำให้หนูแบบ รู้สึก เปลี่ยนไปเหมือนกัน หลายคนก็จะทักว่าเออเหมือนแบบเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยใช่ค่ะ
คือคือไงคือ
ถึงขั้นมันหนักถึงขั้น
แล้วแล้วแล้ว
ถึงขั้นหนัก
นั้นเลย
หนูว่าเป็นคนที่แบบชอบคุยกับพ่อตลอดมากแล้วแล้วมันจะมีช่วงที่แบบหนูไม่อยากทำอะไรทั้งนั้น ไม่อยากคุยกับพ่อไม่อยากคุยกับใครทั้งนั้น จะนั่งอยู่แต่ในบ้าน ไม่อยากขยับตัวไม่อยากแบบอ่ะดูละครก็ไม่อยากดูอ่านอะไรก็ไม่อยากทำคือเหมือนนั่งอยู่เฉยๆ
ก็คือดิ่งไปเลย
ดิ่งไปเลยค่ะ แล้วมันยากที่จะเอาตัวเองออกมาเหมือนกัน
เรา
ต้องหาหมอ
ไปปรึกษาคุณหมอไหมคะถึงขั้นไปขั้นนั้น
คือตอนนั้นหนูโชคดีตรงที่ว่ามีเพื่อนนะคะเขาทักมาว่าทำไมฟ้าใสเปลี่ยนไปทำไมฟ้าใสไม่ใช่คนเดิม
จิตแพทย์ เออ
แล้วตอนนั้นน่ะหนูก็กลับมาคิดเหมือนเหมือนตอนนั้นเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราเปลี่ยนไปเราก็แค่รู้สึกเบื่อ ซึ่งตอนนั้นน่ะความเบื่อของหนูอะหนูเข้าใจผิดไปว่ามันเป็นการเหมือน burnout อะค่ะเหมือน เราทำงานมาตลอด แล้วมันก็ต้องมีช่วงหนึ่งที่เราต้องพักก็เพราะว่าเรา burnout ใช่เราก็นึกว่ามันเป็นช่วงนั้น
คือโหลด
แต่กลายเป็นว่ามันนานกว่าคือปกติมันอาจจะแค่เดือนนึงแล้วก็แบบอ่ะกลับมาใหม่แล้วเราพักเต็มที่แล้ว แต่มันเหมือนมันนานเป็นช่วงระยะเวลาแบบเกือบปีอะค่ะ
อืม
จนจนพอเพื่อนทักอะหนูก็แบบจริงเหรอเราเป็นเหรอแบบอะไรแบบเนี้ยซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นเพราะว่าเหมือน
อืม
ทุกอย่างมันมันมันอัดมามันเก็บมาแล้วเราไม่ได้มีโอกาสพูดออกไปในสิ่งที่เราอยากจะพูดกับคนที่เราอยากจะพูดทำให้หลาย ๆ คนอะเขาคิดว่าเพราะเราเงียบสิ่งนั้นมันเป็นเรื่องจริง
อืมอืม
มันก็เลยเข้าใจผิดกันไปใหญ่มันเหมือนมันแบบหลายอย่างที่มาทบกันในเวลานั้นนะคะ
อืม อืม ดูเหมือนฟ้าใสเข้าใจมากขึ้นจากจากตอนที่ลงจากเวทีใหม่
นอกจาก
ใช่ คือหลายคนจะเห็นเลยว่าหนูเป็นคนที่ strong มากขึ้น เป็นคนที่ mature มากขึ้น มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แน่นอนมันก็เหมือนเจอประสบการณ์เยอะขึ้นนะคะ มันก็เลยทำให้เรา แต่ว่า จะบอกว่ามันก็มีข้อดีแต่ว่าก็ไม่อยากให้ใครเจอแบบฟ้าใสเหมือนกัน
อ่ะเนี่ยเรื่องบูลลี่เนี่ยมีให้เรามาเมาท์มอยทุกวันเลยซึ่งมันแบบมันควรจะหมดไปได้แล้วอะไรอย่างงี้อืม
ค่ะ ใช่เราจะสังเกตว่านางงามทุกคนนะ
ไม่ใช่แค่นางงามดาราด้วยเออ
ใช่ แต่นางงามคนไหนที่ได้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น
ได้โมเออแอนชิลีก็โดน
แอนชิลี อแมนดาทุกคนโดนหมด
อืมทุกคนโดนหมดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
นี่
เราวิจารณ์
ขนาดเขาดูแบบ perfect ขนาดนั้นนะเขายังโดนบูลลี่แล้วถ้าเป็นเราอะ
ใช่เออแล้วถ้าเราไป อ่า
เราจะไม่มีที่ยืนเลยนะ
<laughs> เอางี้คือเราวิจารณ์ได้ในเรื่องของงานหรือว่าตรงนั้นๆแต่ว่าในเรื่องของอย่างอื่นที่มันแบบ
ใช่ เรื่องรูปร่างอืม
body shaming กันอะไรอย่างเงี้ยไม่ควรมีแล้วอะไรอย่างเงี้ย่ก็รณรงค์เนาะแล้วอีกอย่างเนี่ยโรคซึมเศร้าน่ากลัวมากจริงๆเราอาจจะเห็นเขาแบบ
อะไรอย่างเงี้ย ใช ค่ะ
happy หน้าจอแต่หลังจอเขาอาจจะแบบเออ
ถูกต้อง
อย่างนี้แบบว่าก่อนจะบูลลี่ใครหรือก่อนที่จะพิมพ์ด่าใครอะไรเงี้ยใช่ช่วยแบบสูดหายใจเข้าออกลึกๆแล้วก็นึกนิดนึงอะไรอย่างงี้อ่า
อืมช่วงมีสติ อืมไม่ควรพิมพ์คิดได้แต่ไม่ต้อง
เออเอาไปเมาส์กันเองก็ได้เออ
เออแต่บางทีก็ไม่ต้องคิดเลยด้วยซ้ำเออไม่ต้องไปยุ่ง
ใช่เอาไปเมาส์กันเองนอกรอบก็ได้ไม่ต้องไปพิมพ์ให้เขาเสียใจเออ
ใช่ซึ่งเรื่องของการแบบโรคซึมเศร้าหรือว่าเรื่องบูลลี่เนี่ยเราสองคนก็คือฝากไว้เยอะเหมือนกัน อ่ะยังก็ฝากไว้อีกทีละกันเนาะ
ใช่ฝากกันทุกเทปเลยเออ
ค่ะมาต่อกันที่ศิลปินลูกทุ่งสาวชื่อดังนะอย่างใบเตยอาร์สยามอ่ะไม่มีใครไม่รู้จัก
เออ
อ่าสำหรับฉายาสั้นเสมอหูนั่นเองนะคะ
อย่าเรียกหนูใบเตย
เพราะว่าคุณแม่ใบเตยเนี่ยกลับมาอีกครั้งนะทำเอาฮือฮาเลยกับการปล่อยซิงเกิลใหม่ล่าสุดอ่ะ
เออ
นี่
เอ้ยเป็นอะไรเป็นอะไร
อ่า โอ๊ยโอ๊ยเผลอเต้น
อ๋อเป็น เอฟ ซีนี่เอง
อ่ะ ค่ะกลับมาครั้งนี้ค่ะคุณแม่ใบเตยเนี่ยบอกว่าดีใจ และยังคงคอนเซ็ปต์สั้นเสมอหูเหมือนเดิมอ่ะเจ้าตัวบอกว่าที่สุดทิ้งไม่ได้เลยทิ้งไม่ได้เลยจริงๆ
อืม
เพราะว่าสั้นเสมอหูนี่คือเป็นสไตล์ของคุณแม่ใบเตยไปแล้วอ่ะ
เป็นสไตล์อ่า
ส่วนเรื่องเรียนนะคะที่หลายคนสงสัยว่าอ่ะคุณแม่ไปเรียนตอนไหน เพราะว่ามีข่าวว่าคุณแม่จะรับปริญญาอ่ะคุณแม่บอกว่าเรียนมานานแล้ว แต่แค่เพิ่งแบบมีประกาศรับปริญญา
มารับปริญญาเพราะว่ามันมีโควิด
เพราะว่าช่วงนั้นนะมันติดโควิดนั่นเองอ่ะและมีกำหนดเข้ารับปริญญาบัตรนะคะวันที่
อืม
ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้
อ๋อใกล้ๆนี้เอง
อ่าแถมงานนี้นะคะนักข่าวยังถามอีกว่าจะมีลูกคนที่สองอีกหรือเปล่าอ่า
เออ เอาสิ
ไปฟังสาวใบเตยกันเลยค่ะ
คือคือตัวตัวสามีเนี่ยทุกวันหมายถึงว่าหมายถึงว่าแบบพูดทุกวัน
สะกิดทุกวัน สะกิดทุกวัน
ว่าใช่ค่ะว่าอยากมีปีนี้
อ๋อ
อ่าว่าอยากมีปีนี้หมายถึงว่าปีเสือมันดีมากถ้ามีลูกชายอะไรเงี้ยแต่เราก็บอกว่าปีนี้เราเราไม่ไม่สามารถจริงๆอืม
ค่ะ อืมอย่างกลับมารับงานอะไรอย่างเงี้ยมันพร้อมแล้วยังครับใช้ชีวิตครอบครัวกันมานานเนาะเออ
ก็พร้อมนะคะเอาจริงๆแล้วอะเราสองคนก็ยังรักการทำงานมากที่สุดเพราะว่าณวันนี้น้องเวทมนต์ก็แบบน่ารักเราก็รู้สึกว่าสองปีที่มีโควิดเนี่ยเราก็ต้องขอบคุณมากทำให้เราได้อยู่กับลูกแบบแบบเป็นคุณคุณแม่แบบ
เออ อืม เออ
full time จริงๆเพราะว่าถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยพอมีลูกมาถ้าเรายังมีงานคอนเสิร์ตทุกวันเนี่ยเราก็ไม่ได้แบบรับบทหน้าที่คุณแม่แบบ full time แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ไปเลยก็ว่าเราก็ทำหน้าที่ตรงเนี้ยเต็มที่มากๆแล้วในการได้อยู่กับลูกเต็มๆ
อืม อืม แต่ใบเตยก็ยังอยากมีคนที่สองเนาะ จริงๆอยากมีไหม
คือคือใบเตยอะเฉยๆแล้วนะ
อืม
เออเรารู้สึกว่าเรามีเวทมนต์แบบมาเติมเต็มคนเดียวเรา มันคือที่สุดในหัวใจแล้ว แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ คนรอบข้างก็บอกว่าต้องมีอีกคน ให้เป็นเพื่อน
ที่บอกว่าปีปีนี้
อ่ะคุณแม่ก็บอกว่ายังไม่พร้อมมีอ่ะแต่ไม่อนาคตอาจจะมีก็ได้ซึ่งคุณแม่บอกว่าอนาคตยังไม่รู้กำหนดไม่ได้อ่ะยังไงก็
อื ม ก็ต้องรอติดตามอืม
รอติดตามนะว่าน้องเวทมนต์เนี่ยจะมีน้องชายหรือว่าน้องสาวอ่า
น้องหรือเปล่า เออ อ่ะเราจบกันไปแล้วสำหรับเรื่องราวที่เราเอามาเมาท์มอยให้คุณผู้ชมได้รับฟังอ่ะเรากลับมาที่คลินิกของเราดีกว่าโปรโมชั่นดีๆก็คือกระชับช่องคลอดแต่จะเป็นโปรโมชั่นอะไรยังไงเดี๋ยวไปฟังคุณมุกเจ้าของมิสคลินิกกันค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Miss Clinic นะคะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์เรามีโปรโมชั่นนะคะสำหรับสาวๆนะคะ ที่ไม่มั่นใจในเรื่องของน้องสาวนะคะแล้วมีโปรโปรแกรมกระชับช่องคลอดค่ะ จาก สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นแรงมากค่ะ เหลือที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก เก้า หก หก ห้า สี่ ค่ะ หรือจะ add ไลน์นะคะที่ at ms dot clinic ผู้ที่จะเดินทางมานะคะ คลินิกอยู่ที่นวมินทร์เจ็ดสิบ ค่ะ ใกล้ๆตลาดปัฐวิกรณ์ค่ะ มิสคลินิกยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่างที่คุณมุกบอกเลยสำหรับใครที่เอออยากไปก็สามารถ walk in ไปได้เลยที่ซอยนวมินทร์เจ็ดสิบหรือใกล้ๆกับตลาดปัฐวิกรณ์นะคะมิสคลินิกค่ะหรือว่าสามารถติดต่อได้ทางไหนแบมแบม
ค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ add ไลน์ไปได้เลยนะคะ add ไลน์ เอ็ม เอส ดอท คลินิก ค่ะหรือว่าเบอร์โทรนะคะ
อ่า
ศูนย์ เก้า เจ็ด หก หก เก้า หก หก ห้า สี่ นะคะสำหรับท่านใดที่ไม่สามารถสะดวกไป walk in สอบถามที่หน้าร้านเออที่ทางคลินิกได้ก็สามารถโทรไปได้นั่นเองนะคะบอกเลยว่า
เอ อ ก็สามารถ โทรหรือว่า add ไลน์มาได้
สาวๆเนี่ยห้ามพลาดเลยนะเพราะว่า
มันเดือนกุมภาแล้วเราต้องอัพความสวยแล้ว
ถูกต้องเดือนกุมภาและใกล้จะถึงวันวาเลนไทน์แล้วอีกอีกไม่กี่วันถึงวันวาเลนไทน์แล้ว
อืมใช่เราต้องรีบรีบละต้องรีบละทุกคน
ใช่เพื่อความมั่นใจของ
<laughs> ตัวเราเองแล้วก็ตัวข้างในเราด้วยเอ
อ่าของตัวเรา ใช่ให้มันกระชับมัดใจหนุ่มๆฉันตื่นเต้นอะไรก็ไม่รู้อ่ะบอกเลยว่าห้ามพลาดละกันนะสำหรับสาวๆคนไหนที่สนใจอ่ะแนะนำไหมคะ
อ เอ้ย เออ อ่ะแล้วก็
Miss Clinic
โอ้ใช่แล้วก็อ่ะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถบอกได้ว่ามาจากมาดามเม้าท์หรือว่ารายการของเราก็คือรายการเม้าท์ข่าวดังนั่นเองเออฝากไว้ด้วยนะคะกับมิสคลินิกค่ะแล้วก็สำหรับเรื่องราวสามเรื่องราวที่เรามาให้คุณผู้ชมได้รับฟังวันนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้เนาะติดตามรับชมพวกเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาห้าโมงตรงผ่านช่องทางมาดามเม้าท์แล้วก็
ช่องทาง YouTube Madame Channel ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ